คุณผู้ชมรอบนี้ไปแบบวัดใจ จ่ายไม่จ่ายไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชม เออ ดอกนี้สวย เออ ตัวคูณลงมาหน่อย ตัวคูณลงมาหน่อย เออโอ้ยดอกนี้ของจริง สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับเกมโอลิมปัสนะคุณผู้ชมจากค่าย Pragmatic Play นะคุณผู้ชมมา ลุยกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมอย่าให้เป็นการเสียเวลาคนที่เคยเล่นเกมนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคุณผู้ชมมาเปิดหัวกันเลย สองหมื่นหนึ่งพัน นะรอบนี้มาแบบดุดันเลยนะ หัวขึ้นของขึ้นหัวล้อนะคุณผู้ชม ไปแบบดุดันไปเลยคุณผู้ชม ไม่มีใช้โซนแล้วคุณผู้ชมรอบนี้ไปแบบวัดใจ จ่ายไม่จ่ายไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชม เออ ดอกนี้สวย เออ ตัวคูณลงมาหน่อย ตัวคูณลงมาหน่อย เออโอ้ยดอกนี้ของจริง คูณ คูณ คูณห้าโอเค ขอ ขอคูณอีก ขอคูณอีก คูณสองก็ได้ คูณสามโอเค ขอคูณอีก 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 คูณมา คูณมา คูณสิบเลย คูณมา โอ้ หวังเยอะไปหน่อยวะแปด เออ หมื่นสี่โอเค มาถึงเปิดมาสวยอยู่นะคุณผู้ชม เซนเซไปหนึ่งที ขอเส้นอีกหนึ่งทีได้เปล่า ขอเส้นไปอีกหนึ่งทีได้เปล่า เงียบแล้วว่ะ จ่ายรอบเดียว โอเค สวย เพชรส้ม ลงมาดิ เออ สวย ช็อตนี้ขอคูณหกได้ไหม อือหือ ไหลไม่สุดว่ะ ห้าพัน โอเค คุณผู้ชม ยังพอได้นะ โอเค สวย ดอกนี้สวยนะ ไปต่อ ไปต่อ โอ้โห ไปต่อช็อตเดียวเองว่ะคุณผู้ชม โอเค หมื่นสองบาท เซนเซอีกหนึ่งที โอเค โอเค ไหลแบบนี้สวย ซื้อรอบเดียวเพ่นเลยแบบ แบบนี้หนีนะ ถ้าแตกอย่างเงี้ย ขออีกทีได้ไหม ทั้งสี่หมื่นอ่ะ โอ้โห หมดแล้ว หมดแม็กก็หรอ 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 เออ ไปต่อ มงกุฎ มงกุฎ เท่าไหร่ โอเค เจ็ดพัน โอเค เมกาอีกหนึ่งที โอ้โห เปิดหัวมาอย่างงี้ก็สวยดีคุณผู้ชม เออ สวย ไหล ไหล มงกุฎ โอเค เท่านี้ก็พอแล้วคุณผู้ชม เท่านี้ก็ได้อยู่ สองพันหก ขออีกทีได้ไหม เออ เพชรแดง แหวน แหวน เออ แหวน แหวนลงมาต่อ แหวน แหวนใช่ไหม แหวนไม่มาว่ะคุณผู้ชม พอก็ได้อยู่นะ คูณสามสิบหก โอเค เก้าพันสี่ร้อย บาท ซุปเปอร์นะคุณผู้ชม โอ้โห เชี่ย มาถึงใส่ปุ๊บเข้าปั๊บคุณผู้ชม แบบนี้กำไรเหนาะเหนาะเลยนะคุณผู้ชม สามหมื่น คุณผู้ชม โอ้โห ซื้อ สองหมื่น แต่งมา สามหมื่น เอ้ย แต่งมา ห้าหมื่นสอง นะคุณผู้ชม กำไร สามหมื่นหนึ่งพัน นะ โอ้โห แบบนี้ก็เฟี้ยวจ๊อดเลยคุณผู้ชม แบบนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคุณผู้ชม กราบสวัสดีครับ